พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเอกเวียงป่าเป้า Channel ค่ะ
เออวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันนะ
วันนี้เรา เราจะไปเที่ยวกาญจนบุรีค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็
ร้อนค่ะ
ที่น้ำสุดสวยค่ะ ในทีมงานของเราวันนี้มีกี่คน
สามสิบสี่คนนะคะสามสิบสี่คนเลย
แต่ตอนนี้มา
สี่คน
สี่คน
สี่คนสี่คนให้มาสี่คน
สี่คนก่อนนะจ๊ะสี่คนก่อน
อีกสามสิบคนกำลังหลับอยู่
รอรออีกสามสิบคน
ตอนนี้มันยังเช้าเลยครับลงมาไวก็จะไปซื้ออ่าปลาแซลมอนที่แมคโครก็เลยลงมาก่อนคนอื่นเขา
ปลาแซลมอน แล้วก็กุ้ง
แต่จริงกำหนดการนัดกันก็ประมาณแปดโมงแปดโมงครึ่ง
เราขับรถประมาณกี่ชั่วโมงนะ
เราลงมาไวเกินไปใช่ไหม
ใช่
นอนไม่หลับเมื่อคืนตื่นเต้นมาก
เปล่ากูตื่นแต่ตีห้ากูก็ได้แต่งหน้าทำผม you know
เออโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะได้ออกไปก่อนจะไปแวะซื้อแซลมอนอาจจะไปก่อนทีมงาน
เดี๋ยวมาติดตามดูว่าเราจะแวะที่ไหนบ้างที่เที่ยวนะคะ
เดี๋ยวยังไงก็ติดตามนะ เออ จะไปติดตามตอนเดินทางแล้วกันโอ
เจ็บไร
ไปเลย
เค
ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกันแล้วนะคะ ซื้อของที่แมคโครเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาแซลมอนนะคะหนึ่งตัว กิโลนะพ่อ
ห้าโลใช่ห้าโล
ห้าโลกว่าค่ะ
เออห้าโลแล้วก็กุ้งเอาไปทำยำ
ยำแซ่บๆ
เออแล้วก็นี่ก็ออกเดินทางแล้วแต่ทีมงานก็
แปดโมงครึ่งค่ะ
น่าจะเริ่มทยอยกันออกมาแล้วแหละ
วันนี้รถเยอะหน่อยนะครับ
ไปเรื่อยๆรถค่อนข้างเยอะนะ
ติดรถติด ดีวันนี้บรรยากาศดีนะ ฝนไม่ตก
อากาศแจ่มใส
อากาศปลอดโปร่งดีค่ะ
จะเริ่มเข้าหนาวแล้วไงปลายฝนต้นหนาว
แต่เมื่อเช้าอากาศแบบอากาศดีเนาะ
เออแวะปั๊มนิดนึงครับแวะปั๊มนิดนึง
คืนนอนบ่หลับ
เป็นไงมันบ่ถึงหรือเปล่า
โอ้ ไม่ได้แตะเลยเรื่องเรื่องเออ
จริงหรือเปล่า
เอาทายห้าผู้เดียวอ่ะดิ
แม่น
เออ คนหน้าตาดี
เอาออกหลายก็มูแล้วเพิ่น
เออคนหน้าตาดีที่สุดในโลกนะครับผมเป็นพี่น้องเอาแล้วพี่ออดเด็ดพี่ออดมากจะบอก
เออ ออดบ่มาติดงานโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนเดินทางอีกทีนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ออกจากปั๊มปตทบางเลนแล้วนะคะ
มาแวะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเจอทีมงานทีมงานก็ตามมาทันพอดีเราขับช้าหน่อยนึง
<laughs> ทักทาย ทักทายกันเล็กน้อย
อ่าเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่นู่นแหละครับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับทีมงานเป็นไงลายี่เลยสิแล้ว
ดูชุดด้วยดูชุดด้วย
ดูชุดด้วยโอ้มาเป็นตรีม
ปิดเลยพี่
อ่ะ
พะเยาปุ้นปุ้น
ครับ เจอทีมงาน สามคันแล้วเจอทีมงาน โอ้ถนนกว้างวิวดีครับ เห็นภูเขาแล
วิวสว้ย
ว มีวิวภูเขาแล้ว
บรรยากาศดีนะ
เออ
ถ้ามีเวลาเราก็มาพักผ่อนให้รางวัลตัวเองบ้าง
ทุ่งนาเหลืองอลามแล้วใกล้จะได้เกี่ยวแล้วมั้งเนี่ย
เห็นต้นข้าวเห็นอะไรเงี้ยคิดถึงบ้านเนาะ
เออ
ช่วงนี้กำลังเกี่ยวข้าวเลย นี่ฝั่งนี้จะเป็น มีทุ่งนาด้วย
สวยอ่ะ
มีนะมีทุ่งนาทั้งสองข้างทางเลยนะคะเรามีวิวภูเขา
อ่า วิวดี
อืมสวยธรรมชาติ
เอาให้สุดเลยนะแม่สุดสุดจนพ้นเลย อ่า
ถ้าไปเชียงรายภูเขาเยอะกว่านี้นะพ่อ
ใช่วิวสวยด้วย
วิวสวยธรรมชาติจริงๆ
ทางกลับบ้าน ว่ามกราแหละจะกลับเชียงราย
แปดร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยท่ามะขาม สี่
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะ ถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะคะ
อ่า
กลับบ้านอีกทีเชียงราย ช่วงนี้นะอากาศน่าจะเย็นแล้ว
ใช่เริ่มเย็นๆแล้วนะ
ภูเขา
แควใหญ่
ค่ะใกล้จะถึงแล้วนะคะ เลี้ยวขวาไปเลยค่ะ
อันนี้
ไปเลย
ต่อไปอีก แปดร้อย เมตร
อ่า
เห็นอย่างนี้ข้างนอกก็แดดเปรี้ยงเลยนะ
อืมใส่เสื้อนี่กล้ามมาเลยนี่
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนแควใหญ่
ข้ามตรงสะพานรถไฟ
นี่แหละที่
เข้าสู่
อ๋อตรงนี้แหละที่เรา
จอด
มุ่งหน้าทาง
จอด
ใช่
ตะวันออกเฉียงใต้ไปตาม
แล้วค่อยเดินไปสะพานนะคะ
ใช่
นิวซีแลนด์โรดเข้าสู่ซอยนิวซีแลนด์แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนิวซีแลนด์
ค่ะ
ครับผ ม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนิว
ขอบคุณนะคะ คุณสิริที่พาเรามาถึงนะคะ
มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
ครับอยู่ไหนกัน
เลี้ยว
โอเค
เนาะ
ซ้ายเข้าสู่ซอยนิวซีแลนด์แล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยว
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังถนนแม่น้ำแคว
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ
จอดตรงไหนกันนะ
แล้วก็เป็นทีมงานนะคะ
ทีมงานอ้าวเสียแก๊ปไปไหนอ่ะ
มอไซค์ แว้นแว้น จะมีร้านกับข้าว
พี่กิตมีแต่คนเป็นห่วงเด้อ
ตัวนี้จะเป็นที่ขายของฝาก
เราไปเหยียบลืมไปว่ารองเท้าเขาเราซื้อแบบยางมาไงไว้ลุยน้ำได้ ไปเราไปเหยียบท่อพักอ้าวว่ากลิ่นอะไรวะ
แล้วแล้ว <laughs> ไหนขอดูหน่อย
เอาใหม่ๆ
ไปเลยว่ะ
<laughs> พื้น
นั่นอะไรวะ
พื้นรองเท้าหลุดใช่ไหมคะ
ไงคน พอเอ้ามันเห็นออกมาก่อนเราเป็นตัวแทนตอนไหนวะ
ให้ดูดิ
เนี่ยค่ะก็จะมี
ถามเขาก่อนนะ ถ่ายได้
มีเสื้อผ้าขาย ของจุกจิกผู้หญิง สวยๆ สาวๆ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ควักนมอีก
ก็ก็แมวพุงแป๊บนึงค่ะ
<laughs>
สวยแล้ว เฮ้ยคันนั้นเหมือนมิวเอ็กเลยเหรอใช่ไหม
นั่งไม่ได้เลยค่ะ นั่งปุ๊บปั๊บเลยอะค่ะ
คันนั้นเหมือนมิวเอ็กป่ะ
มีหลายร้านนะคะ
โอ้เขาเข้ามาไวอยู่นะเนี่ย ไวพอๆกับเราแหละ แต่ว่าพี่ใหม่ไวกว่า
ตอนนี้ก็เป็นจุดรวมพลนะคะ ว่ามีใครมาบ้าง ไปดูกัน นี่เลย
นะครับทีมงานเรามาเก็บครบแล้วนะครับ อ่าเปลี่ยนมือถ่าย
กับ
เป็นไงครับมันไหมครับขี่มา
ไปแล้ว
กว่ากินอะไรกว่าถ้ากว่าจะไปถึงโน้น
ไฟแดงที
นี่ครับรองเท้าใหม่ๆครับรองเท้าใหม่ๆรองเท้าใหม่ครับ โอ้โห ยิงอ้อย โอ้ ชุดแหลมมากเลย เป็นไง เมื่อยไหม
มัน
มันไหม เป็นไงสุภาพ เปลี่ยนคอมพิวเตอร์ ไหนถ่ายสาวๆหน่อยสิ โสดหมดนะครับเนี่ยโสดหมด สาวโสด
ตื่นสายไม่งั้นพี่ได้มาเป็นเพื่อนแล้ว
กูไม่ต้องขับเลย
เออ
ไล่ไล่กันมานิดเดียวเองแป๊บเดียวเอง
สี่ปีที่แล้วสัญญาว่าอะไรคะ
ไม่ได้พูดค่ะ
ไม่พ่อบอกว่าถ้าได้มาอีกพ่อจะซื้อพลอยในนั้นให้แม่
จำเป็นแล้วล่ะงั้นนะ
เสียงเสียงมอไซค์คันเมื่อกี้บีบแต่
โอ้รถไฟมาพอดี อย่างสวย
ไหนอะรถอ๋อรถพี่เคนอยู่นู่น
แล้วอีแขกอ่ะ จอดแกแวะปั๊มตรงปตทตรงอีกสามกิโลก็ถึงแล้วอ๋อปั๊มเดียวกันที่แวะ ไว้บนหลังรถได้
ไว้หลังรถไอ้น้องเพนอ่ะเขาจะไปรีสอร์ทกันไง ไปเดี๋ยวก็เดินไปพร้อมกันนี่แหละ
ขับเวฟมา
ไปเลยปะ
ไป
โอ้โห
ไปครับ
เธอ ร้อน
ดำเมี่ยมเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวนะ หมูหัน หมูหัน
แดดแรง
ร่มเราก็มีเดินไป
เป็นไง
นี่ก็จะขายของ
ใช่ไหม
เล็กซอยถ้าใครสนใจก็ไปดูได้เลยนะคะ
ครับ
มีหมวกเผื่อใครร้อนก็ ซื้อได้ มากันหลายคนนะคะ แต่ว่าอาจจะถ่ายไม่ทั่วถึง ระวังรถนะคะ
ระวังรถฝั่งนู้นนะ
เส้นละยี่สิบบาท
ราคาไม่ถูกนะเขาว่าเนี่ย
น่าจะแบบ จะเป็นได้อยู่
เออ
แดดแรงมากเลย
<laughs> ไปเราไปก่อนเรา
ถึงแล้วนะคะ
อ่ะ
ใช่ไหม
กว่าจะถ่ายได้นะครับสองคนนี้ <laughs>
เลยค่ะ
อ่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะสะพานอะไรนะ
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ทางรถไฟเนาะ
ทางรถไฟ
ค่อนข้างร้อน
ร้อนมากเลยค่ะ
<sighs>
ก็จะมีแพนั่งกินอาหารเนาะ
สวย พายซับน่าจะผ่านทางนี้เลยนะ
พูดถึงว่าน้ำก็ไหลอยู่นะมันก็นะคะเนาะ
อ่าพายุ
ไม่เชื่อ
คนก็มาเที่ยวกันเยอะอยู่นะครับ วิวสวย แต่คงไม่เดินไปสุดนั่นนะร้อนมาก แดดแรงมาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนนะครับ แดดร้อนมาก หิวข้าวด้วย
อร่อย
อืม
เพื่อบอกประดิษฐ์ นางเอกอะ นางเอก
เฮ้ยเสียงนางเอก
แอบแอร์มาก
เอ้าอันนี้กินเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยมันย้อนแสงหน้าดำปื้อๆเลยเรา
แต่แต่งให้หน่อยนะพี่
ฮะ โอ้ยแต่งไม่ได้แล้วนะ อ่ะหน่อย นะครับเข้ากล้องหน่อยนะครับ อืม ครับ มันย้อนแสงเนาะ
พี่เอกต้องปืนไปฝั่ง ออก
ห้อยนั่นเหรอ ไปกินข้าวครับกินข้าว สั่งข้าวผัดอะไรนะข้าวผัดปลาเค็ม
ข้าวผัดปูแล้วก็ข้าวผัดกุ้ง
มาแล้วครับเทพสังวาน หลงครับ
หลงตั้งแต่นู่นเลยไปบางใหญ่บางบัวทองไปนู่นโอ้ มานี่ก็หลงอีก
เลี้ยวลงเลี้ยวลงผิด
น้ำมันควรจะเติมไม่เต็มถังนะคะเพราะ
น้ำมันหมดเติมไปสองร้อยหมดต้นถึงการพอดีกระพริบกระพริบ
สองขีดแล้วสองขีด
จากสี่ขีดกระพริบขีดเดียวจะหมดอยู่แล้ว
เติมมาเท่าไหร่
เติมมาสองร้อย
เติมมาสองร้อยไม่เพียไม่เหลือเลยเราเนี่ย
การเขามีแกลลอนไหมเผื่อจะมัดติดข้างหลังแล้วก็แบบว่าเผื่อเผื่อหลงไง
ไปไหนแล้วคนพากูหลง
จอไป โทรหา การ์ตูน
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ อร่อยอยู่
กันต่อค่ะ
แต่เมื่อกี้ติดประตูห้องน้ำด้วย
เกือบเกือบ
โดนประตูห้องน้ำหนีบ เออ ได้มาแล้วอ่ะกี่บาทเดี๋ยวนี้กี่บาท
สี่ร้อยบาทจ้า
เอาไปลงเฟซบุ๊กที่เกี่ยวกับอาซุด
พี่หนูดูหน่อย
ไหนเห็นกูนะ
ไป นี่นี่นี่ห้อยคออยู่นั่นได้มาแล้วได้มาแล้ว
ไหนดูสิ
อ๋อนี่ไงพ่อ
สร้อยปลาค
ซื้อที่เป็นซื้อแค่
ำสร้อยราตรี
ไทเกอร์ไอเอาเอาตาเสือมา
มาถึงที่แล้ว
ก็ต้องมีมาถึงที่แล้วก็ต้องได้คนละอัน
ใช่เอาไปเรียกดิแม่ อย่าให้เกินสองร้อยห้าสิบนะ เออพูดเล่นพูดเล่นนะ ให้ดู ฮะเสยไหน ออกไหนเรา เมื่อกี้ถ่ายอยู่ร้านมืดตึ๊บ
ใช่ไหมได้เลยครับผม
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยววันนี้จะรวมพลกันก่อนเราจะถ่ายรูปกันครับ
ถ่ายรูปกลุ่มครับ
สถานที่ท่องเที่ยวกาญจนบุรีจุดเช็คอินใหญ่ๆก็จะเป็น อ่าอะไรนะสะพานข้ามแม่น้ำแคว รถไม่ได้ขึ้นมาถ่ายหมวกก็ยังดี
เพราะว่าถ้าเอาหมวกไว้ที่รถเนี่ย อาจจะไม่อยู่ก็ได้
อาจจะไม่อยู่ใช่ไหม
รถจะไม่ไม่อยู่ไปทั้งหมวกทั้งรถ
อย่างน้อยเราเอาหมวกมาเนี่ยรถไม่อยู่เรายังเหลือหมวก
เราพอให้นั่งไอ้ไอ้วินกลับได้นะ
ใช่
นะครับกำลังจะรวมตัวถ่ายรูปกันนะครับ รอทีมงานมากันยังไม่ครบ อ่ะหนึ่ง สองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามเปลี่ยนท่าด้วย เปลี่ยนท่าด้วย อ่ะหนึ่งสองสาม
ท่าที่เรายืนอยู่ริมทะเลอ่ะ
เออเอาเปลี่ยน เปลี่ยน อ่าเปลี่ยน ถ่ายแล้วได้แล้วประมาณสิบรูปอ่ะ
ประสบผลสำเร็จแล้วเราจะได้
อ่าถ่ายเสร็จมาแล้วนะครับ ครับเรากำลังจะ เตรียมตัวไปเล่นกิจกรรมแล้วนะครับ พวกที่ไม่ได้เล่นก็จะกลับไปรีสอร์ท
ไปเที่ยวกัน ซื้อแหวนแต่งงานทีครับใช้โครงการคนละครึ่งให้เมียเลยครับ
โอ้คนนี้ใช่ไหม
ครับ
โครงการคนละครึ่ง
ก็ซื้อแหวนมั่นให้เมียทั้งที
โอเคครับ เดี๋ยวไปเลือกพลอยให้เมียก่อน ครับ
ยังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
พี่จะไปเล่น surfboard ใช่ไหม
ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ ไปหน้าไปป้วนเปี้ยนหน้ารีสอร์ท
ครับครับ แบบไหนอะ
จะเปลี่ยน
แบบนี้แพงไหมครับ
อันไหนคะ
แบบนี้แพงไหม
มีสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ถ้าหัวใหญ่ๆก็อีกราคาหนึ่ง
อ๋อ
ใช่มันอยู่ที่หัวพลอยค่ะ นี่ไงนี่ไงที่เขาเอาแบบนี้ไปไม่คุ้ม
เอาตามที่ตัวเองถูกใจเลยสีอะไร
ใช่ใช่ได้เห็นไหมน่ารักดี ให้ราคาเท่ากันสี่ร้อยเอง ไม่ก็เนี่ยค่ะนินทั้งวง นินก็น่ารักนะ
เออนี่สวย
อันนี้ผู้ชายผู้หญิงได้หมดค่ะมีไซส์อยู่นะคะ
เออ
อันนี้สำหรับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
นินค่ะ
นิน
ใช่นินกา สีดำ
เอ๊ะ ได้อะไร
แหวนค่ะบริวารรักบริวารหลงนะคะ
อ่า
อันนี้ก็ได้มาในราคาสี่ร้อยบาทนะคะ
อ่า เสียเงินแล้วสบายใจ
เพราะว่าเราก็จะ ถ้ามารอบหน้าเราก็อาจจะไม่ได้มาแวะตรงนี้
ใช่ เออสามสี่ร้อยเองไม่ได้ถือว่าแพง จะเดินทางแล้วครับ ทีมงานหนึ่งไปพาย surfboard อีกทีมงานหนึ่ง ไปโรงแรมไม่ใช่ไปรีสอร์ท
จะไปสะพานมอญไหมสรุป
ไอ้แล้วลูกขันจะไปไหน
นี่ไปใครไหน
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ตาม
ไม่เป็นไรเมีย
ไปแล้วนะคะ
ไม่สนใจอยู่แล้ว ไม่ทำนะ
ไม่ตาตาพอที่มาใส่เสียงแนว
สายแว้น
ประมาณนี้เนาะมีแค่นี้เนาะ
ครับรถไปสามท่านแล้ว
แค่
โอเคเดี๋ยวเราจะไปพาย surfboard กันนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
พาย surfboard เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พาย surfboard ครับ ถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว กำลังจะ ไปเล่นแล้วครับ รอเวลาอีกสักพักหนึ่งเพราะตอนนี้แดดมันค่อนข้างแรงครับ แต่ละคนสีสันสุดสาดงามตา เป็นไงคะหญิงแพน
สนุกเลยค่ะ
สนุกเลยใช่ไหม ดูครับดู
นกเอ้ยถ้ามึงก้มขนาดนั้นกูก็ไม่ต้องยืนแล้ว